มาทดลอง PVP ด้วยคิโนกัชช่ากันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ห้องค้นคว้าโปเกมอนกับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองโปเกมอนมา PVP ใน Go Battle League โหมดการแข่งขันโฮเอ็นที่จะจำกัดให้ใช้เฉพาะโปเกมอนจากภูมิภาคโฮเอ็นเท่านั้นครับ และโปเกมอนที่ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็คือคิโนกัชช่าครับ ว่ากันว่าคิโนกัชช่าจะโปรยสปอร์พิษใส่ศัตรูให้เกิดความเจ็บปวด แล้วปล่อยหมัดชกอันรุนแรงเพื่อเผด็จศึก โดยคิโนกัชช่าเป็นโปเกมอนประเภทหญ้าและต่อสู้ จึงทำให้แพ้ทางท่าโจมตีประเภทบิน ประเภทพิษ ประเภทไฟ ประเภทพลังจิต ประเภทน้ำแข็ง ประเภทแฟรี่ และสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทดิน ประเภทหิน ประเภทน้ำ ประเภทหญ้า ประเภทไฟฟ้า และประเภทความมืดได้ครับ มีร่างแรกคือคิโนโคโค่ เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 50 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นคิโนกัชช่า ซึ่งหากเพื่อนๆจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 50 ลูกกับอีก 50,000 Stardust ค่า status ของคิโนกัชช่านั้นจะเด่นในด้านพลังโจมตี มีท่า moveset ให้เลือกใช้หลากหลายท่า และเป็นท่าที่ใช้ PVP ได้ดีทั้งนั้นครับ แต่ด้วยประเภทของโปเกมอนกับค่า status ทำให้ความน่าใช้ลดลงไปเยอะเหมือนกัน ถัดไปมาดูท่า moveset ของคิโนกัชช่าที่ผมเลือกใช้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าตอบโต้ ส่วนท่าช้าใช้ท่าระเบิดเมล็ดพืชกับ Sludge Bomb ครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของคิโนกัชช่ากันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง 6 ครั้งจะได้ท่าระเบิดเมล็ดพืช และ 8 ครั้งจะได้ท่า Sludge Bomb ครับ ในการจัดทีม ผมจะนำคิโนกัชช่ามายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมียามิรามิเป็นตัว safe switch และเพลิเปอร์เป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้ เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับทดลอง PVP เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันคงใช้สำหรับการไต่ rank ใน Go Battle League ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าหากจะนำไปใช้ตาม เพื่อนๆต้องนำไปปรับแต่ง หรือจัดทีมในรูปแบบอื่นๆ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคิโนกัชช่าแม้ว่าจะมีท่า moveset ที่ดียังไงแต่ข้อเสียใหญ่ๆของมันก็คือประเภทของตัวโปเกมอนที่แพ้ทางเยอะกับค่า status ที่บางกรอบทำให้เป็นโปเกมอนที่ออกจะเฉพาะทางจนเกินไปและเอามาจัดทีมยากมากๆครับซึ่งผมไม่แนะนำให้เอามาใช้ PVP เลยครับมีตัวเลือกอื่นๆที่ดีกว่าเยอะและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับและก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ